นี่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 ฝั่งผมนี่ฝั่งผมนี่
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยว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 รอมันเข้าที่ก่อนรอมันเข้าที่ก่อน
โอเค ตัวไหนบอกนะ
นะเห็นไหม
อ่า
เอาตัว
เออมัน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 หมอบแล้วมันหมอบแล้วมันหมอบแล้ว
เอายังมันหันมาทางเรานี่หว่า
เออ
เอายังหนึ่งสองสาม
ดาวละหมอบเขานะ โอเคคิวสอง เยี่ยม
โอ้ยเจ็บไป พี่หันไปดูตรงป้อมเยี่ยวก่อน พี่หันไปดูป้อมเยี่ยวก่อน
อ่า โอ้มันอยู่ข้างล่าง ขอบข้างล่างเลยอะ
ไม่ฟาร์มมานะ
จะต้องไงเอาไงต่อ แบบบีบแล้ว
ต้อง ต้องต้อง
ข้างล่างอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกินกระทิงแดงแป๊บหนึ่งนาที
มันเก็บปวด
โอเค เราจะเดินลงล่างหรือจะยังไง ลุกขึ้นนั่งหน่อยไหมลุกขึ้นแบบนั่งยองๆไหม
ย่อย่อ
เนี่ยย่ออย่างเงี้ยแล้วก็กดชิปวิ่งเลย ดูป้อมเยี่ยวไว้ นั่นไง ผมสโมก
เราวิ่งเข้าป่าไหม
ป่าบนเหรอ ได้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 
เอาน่ะนะ
ลุกขึ้นนั่งขึ้นขึ้นเนินหน่อยแล้วก็วิ่ง โอ้โหพี่โคตรเยอะเลยพี่
ตรงก้อนหินข้างหน้า
เดี๋ยวนะนะ นี่มันสงครามนี่หว่า
ไปบีบแล้ว
โอเคลงล่างหน่อยนึง ต้นไม้ล่างอ่ะ นอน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 เอานอนไม่ได้วะ
นี่ตัวนึงมันอยู่หลังต้นไม้ต้นพอดี
เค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 ผมอัพยาแป๊บ โอ้ยไม่มียาแล้วอะไอ้นั่นตัวนั้นมียาป่ะ
มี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  first aid มาเร็ว
แปดคนพี่ ไอ้เหี้ยป้อมเยี่ยวตายไปแล้วนะ ตายเลยอะ
โอ้โหมันอยู่บน บนบ้านว่ะ โอ้โหมันยิงกันบนบ้านที่มาเลยไปมันละหกคนแน่
เก็บยาไม่ได้วะ เต็มอ่ะ
อยู่บนบ้านอ่ะ
โอ้เบนเดดเยอะเกิน จะเยอะไปไหน แป๊บหนึ่งนะ
จะบีบโอ้
กินก่อน
มันบีบลงกลางน้ำว่ะ
กลางนะเออหือ โอ้ที่ผม mark ไว้นี่หว่า
เหลือหกคนอะ
พี่
อะไร
เอางั้นเลยนะ
ก็มันอยู่ในบ้านอะ
ซูมแป๊บ
ไปพี่เข้าเขตแล้วแอดตรงนี้ มันออกจากบ้านมาแล้ว
พี่หมอบไว้
เจ็บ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 
ผมก็เจ็บพี่ กระดึบกระดึบหลบกัน พี่
อืม
ผมช่วยพี่
ทำอะไร นอนนอน ตายก็ตายคู่แล้ววะ
เหลือสองทีมพี่มันกับเรา
โอเค มันก็เจ็บไปตัวนั้นอะ
เอาคิดป่ะ มีไหม พี่มีไหม
ใช้อยู่กำลังใช้อยู่
โอเคโอเคโอเคไป first aid ว่ะ ผม smoke ล่อกัน เฮ้ยไม่ได้ไม่ไม่มี smoke ให้
ระเบิดได้ไหม
ผม smoke ไม่ระเบิดละ มันอยู่ไหนวะ นั่นไงนั่นไง
เฮ้ย อ๋อมันอยู่ตรงกองฟางข้างหน้าแอดเดิน E E E มาพี่ E E นั่นแหละกองฟางแอด
ไหนวะไม่เห็นเนาะ
มันมันมีมาทางนี้แล้ว
เหรอ
เออมันยี่มันอยู่หลังกองฟางกันสองตัว
อืม เป็นที่สองว่ะโอ้สองทีมมันกับเรา
โอเคโอเค
ผมไม่เห็นกองฟางเห็นกองฟางแต่ไม่เห็นตัวมันมันมันวิ่งย้ายออกไปสองคิวแล้วนะ มีมีมีคิดไหม
ประเด็นมีมี
กระทิงแดง ขอ smoke grenade หน่อยแล้วกันนะ
ปิดปิดปิด
ไป
แอดแอดคิดอันนึงเนี่ยคิดอันนึงเนี่ย
ฮะ
เนี่ยคิดอันนึง
โอเคโอเคโอเค คิดเลยนะ โล่งมากเลยพี่ต้องเบี่ยงซ้าย
เดี๋ยวจะกินกระทิงแดงกัน
ไอ้พวกนี้แหละยิงมาจาก ป่า ผมจะวิ่งล่อไปก่อนแล้วกันนะ ตามมา ก็ยังพอมีต้นก้อนหินอยู่นะ นอนเลยแล้วกัน น่ะโดนเลย โอ้ยมันยิง มันยิงไปไอเข้ามาเดี๋ยวต้องสโมกปิด พี่มองเห็นปะ
ไม่เห็นไม่เห็น คนชั้นสองก็ไม่มีอ่ะ อือ ไม่เห็นว่ะ อยากแค่พอก็ไม่มี เออเออลองดู
พี่มีสโมกป่ะ
ฟังไปแล้วอันนึง โอ้โห
โดนเหรอ
เดี๋ยวนะข้างบนข้างบนบนข้างบนบน
บนไหน
บนเนินเขาซ้ายทางเอ็นอะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเด็กกัน
ยังไม่เห็น แต่เสียงยิงมันยิงมาจากที่เดิมนะ
เหรอ เอาเอาปล่อยมันซอยกัน
สโมกเหลือกี่อันพี่
หมดแล้ว ขึ้นซ้ายไหม
ซ้ายได้ซ้ายได้ข้ามถนนไปเลย
ไปก้อนหินไปก้อนหินซ้ายกัน
เห็นแล้ว
ก็ต้องออกบ้านมาแล้วโอเค
ล่วง มันโดนคนอื่นยิงเหรอ พี่โดนยิงเหรอ
มันยิงมันยิงพี่อยู่ตรง หน้าป้อมเยี่ยวอะหน้าป้อมเยี่ยวมันคานอยู่
ป้อมเยี่ยวไหน
ป้อมหน้าป้อมเยี่ยวตรงหน้าแอดอะ
เดี๋ยวคิดแป๊บนึง
โอเคเรียบร้อยละ
โอเคโอเคโอเค
มัน
โอ๊ยโอ๊ยเวรเลย
ยิง
ข้างหลังเข้าอ่ะพี่หลังเข้า
ไหนวะบนนี้เหรอ
มันยิงผมจากด้านหลังอ่ะ ไม่รู้ว่าหาแล้วกัน
โอเคโอเค
น่าจะบนเนินอ่ะ เนินหลังพี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ หมวกกันน็อกหายไปไหนแล้ววะ
เออ
เนี่ยต้องบนเนินนี่แหละมันยิงอัดหลังผมอะ หรือว่ามันตีโอบมาป่ะเห็นมันได้ยินเสียงป่ะซ้าย
อยู่ตรงนี้ดีกว่า ขึ้นไม่ได้
เห็นไหมโอ้โหนั่นนั่นนั่นสองคนเลย นอน ไอ้นั่นขาแล้ว มีหลุดหลุดเข้ามาคนหนึ่งมันหลุดเข้ามาคนหนึ่ง มันหลุดเข้ามาคนหนึ่งขวา หน้าต้นไม้น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชี้ไปแล้ว วิ่งขึ้นบนได้ไหม
ไม่มี first aid ด้วย
ผมไม่เห็นมัน เพื่อนเดี๋ยวผมก็ใช้หมดแล้ว เดินบนได้อยู่กระดึบได้ปะเฮ้ยโอ้โหพี่อยู่ในวงสีขาวพอดี safe zone
เออ
กระทิงแดงอะไรมีไหม
กินอยู่กระทิงแดงอ่ะ
มันโล่งไปพี่ตรงนี้ต้องกระดึบขึ้นซ้ายหน่อยอะ ไปอยู่ในเงาอะ เลาะเลาะซ้ายเลาะซ้ายอีกซ้าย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 ได้ซ้ายได้ อยู่ติดริมเลย โอเคนอนนิ่งๆนอนนิ่งๆนอนนิ่งๆโอเค เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวผมช่วยดู เอ่อ
ระยะนี้มันสูงละ
ตั้งออโต้แล้ว จังหวะเนี้ย
มามา ไม่ยิงยิงวะ
มันต้องอยู่ฝั่งคาโนนั่นแหละ สี่คนพี่ เบนเดตได้อีกปะ
ไม่มีไม่มีมันเนี่ยไม่มีแล้ว
เกลี้ยงเลยเหรอ
ระเบิดอัด
และก็เหลือ พี่พี่ขึ้นพี่ขึ้นขึ้นไปหน่อย ขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อยหนึ่งหนึ่งพี่หนึ่งหนึ่ง นั่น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 
อะไรอะไรอะไร
หันขวานิดนึงโอเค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  มันเดี๋ยวมันต้องบีบมาทางเรา เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย
เฮ้ย ผมสี่คิวพี่อะไร
สอง
สองคิวสองคิวชนะเลย ในที่สุดในที่สุดในที่สุดเออ โคตรเฟี้ยวอ่ะ
สองคิวสองคิวไงเปิดกล่องเร็วเปิดกล่องได้แล้ว
โอ้ได้แล้วงั้นนะ
เดี๋ยว